เราเชื่อเราจึงพูดอาเมนโรมบทที่10ข้อ17ได้กล่าวว่าความเชื่อเกิดจากการได้ยินการได้ยินเกิดจากการประกาศพระวจนะก็คือประกาศถ้อยคำของพระเจ้านั่นเองนะคะวันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ในข้อ2โครินธ์บทที่4ข้อ13ด้วยกันอ่านเลยนะและเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูดเราก็เชื่อฉะนั้นเราจึงพูดด้วยเราจะมาโฟกัสหรือว่าจดจ่อตรงนี้กันนะคะข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูดนะคะเรานะคะให้พูดชื่อเรานะคะสายฝนจะพูดนะคะสายฝนเชื่อสายฝนจึงพูดอาเมนไหมคะเราเชื่อเราจึงพูดแล้วเราเชื่ออะไรแล้วเราพูดอะไรมาดูกันนะคะอะไรที่เราเชื่อเราเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้านะคะพระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นถ้อยคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนอบรมว่ากล่าวตักเตือนเราให้เป็นคนดีพร้อมดังนั้นถ้อยคำพระเจ้าพระเจ้าดลใจให้มนุษย์เขียนถ้อยคำพระเจ้าขึ้นเราเรียกว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะการที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอ่านเพื่ออะไรแน่นอนเราอ่านเพื่อที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าและเราก็อ่านเพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตของเราด้วยนะคะในประจำวันในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็จะต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายที่เราจะต้องใช้ความเชื่อในความรักมั่นคงของพระบิดาในพระสัญญาของพระเจ้าที่เราจะก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นไปได้อาเมนนะเนื่องจากวันนี้นะคะก็เป็นวันที่1เดือนตุลาคมนะคะหรือว่าเราเรียกว่าวันต้นเดือนนั่นเองนะคะ ในวันต้นเดือนนี้นะคะก็สายฝนก็จะ มาเชิญชวนนะคะพี่น้องคริสเตียนนะคะที่ยังไม่มีกลุ่มอ่านพระคัมภีร์ยังไม่มีเพื่อนอ่านพระคัมภีร์นะคะสายฝนก็จะมาเป็นเพื่อนของพี่น้องนะคะเราจะมาอ่านพระคัมภีร์ไปพร้อมๆกันนะคะไปพร้อมกันหมายความว่าเราไม่ได้มาเปิดอ่านพร้อมกันแบบเรานัดกันทาง LINE หรือทาง Facebook ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหมายความว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ไปพร้อมๆกันคืออ่านในตารางการอ่านพระคัมภีร์ที่เป็นอันเดียวกันนะคะตารางอ่านพระคัมภีร์นี้เนี่ยก็จะเป็นตารางประจำปีนะคะที่จริงแล้วเนี่ยเป็นประจำปีแต่ว่าเราจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะคะถ้าเราอ่านตามตารางเนี้ยจนครบเนี่ยนะคะวันหนึ่งจะมี 3-4 บทนะคะที่เราจะอ่านถ้าเราอ่านครบก็เท่ากับว่าเราอ่าน ในภายใน1ปีเนี่ยนะคะเราก็อ่านตามตารางของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอ่านพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมครบจบ1รอบนะคะแล้วก็ภาคพันธสัญญาใหม่ครบจบ2รอบนะคะ น่าสนุกใช่ไหม และเราไม่ได้อ่านคนเดียวไงพอเราอ่านแบบมีพวกมีพ้องเราอ่านไปด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วพอเราแบบพออ่านแล้วเนี่ยเราได้รับนะคะ พระเจ้าพระบิดาพูดกับเราผ่านทางถ้อยคำพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์ว่า ข้อนั้นข้อนี้เราก็เอามาแบ่งปันกันดีไหมคะก็หนุนใจนะคะว่าเรามาอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะคะใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะคะไม่มีเพื่อนอ่านพระคัมภีร์เรามาอ่านด้วยกันดีไหมคะอาเมนค่ะก็ตามนั้นนะคะเรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันแล้วก็มาแบ่งปันกันวันนี้นะคะสายฝนก็ขออธิษฐานอวยพรให้พี่น้องทุกคนนะคะเนื่องจากเป็นวันต้นเดือนนะคะก็เรามาอธิษฐานร่วมใจกันเลยเนาะฮาเลลูยาอาเมนพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพวกเราเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนเราเข้ามาสรรเสริญยกย่องพระองค์เพราะพระองค์นั้นทรงคู่ควรที่จะได้รับคำสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพระบิดาของพวกเราเป็นผู้ทรงสร้างเราให้มาเป็นลูกของพระองค์และทรงสร้างเราเพื่อจะรักพวกเราเราขอสรรเสริญในความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีเหนือชีวิตของเราฮาเลลูยาพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญเราขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญฮาเลลูยา พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป ฮาเลลูยาให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญฮาเลลูยาพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญฮาเลลูยาพระเจ้าพระองค์ทรงคู่ควรที่จะได้รับคำสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญเราขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้วันต้นเดือนที่เราได้มาอธิษฐานร่วมด้วยกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดโดยความเชื่อเราเข้ามารวมตัวกันในความเชื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการขอบพระคุณพระเจ้านมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเราพระบิดาของพวกเราองค์เจ้าชีวิตของพวกเราผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงของพวกเราผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกเราเราขอสรรเสริญพระองค์พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับในเดือนกันยายนที่ผ่านไปที่พระองค์ทรงรักเราอวยพรเราอยู่ด้วยกับเราเสมอมา เราได้รับพระพรเรามีชีวิตอยู่เราไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยตลอดทั้งเดือนกันยายนเราขอขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าพระบิดาในสิ่งใดๆก็ตามที่เราได้ทำผิดทำพลาดไปทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวในเดือนกันยายนทั้งหมดขอพระองค์ทรงโปรดอภัยความผิดความบาปให้กับเราทั้งหลายตามพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีอยู่เหนือชีวิตของเราพวกเราเข้ามาขอสารภาพความผิดความบาปในความคิดในการกระทำและในคำพูดที่ไม่ชอบธรรมที่ไม่ถูกต้องที่ไม่เป็นแบบชาวอาณาจักรสวรรค์ เราขอสารภาพบาปและกลับใจใหม่จากความผิดความบาปเหล่านั้นเราอธิษฐานขอตัดขาดและตัดความสัมพันธ์กับความอ่อนแอในทุกพื้นที่ในชีวิตของเราในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เราอธิษฐานขอรับการชำระโดยพระโลหิตพระเยซูคริสต์อาเมนพระบิดาพวกเราพวกลูกขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอภัยความบาปให้กับเราและไม่จดจำความผิดความบาปของเรา ในวันนี้เราอธิษฐานอวยพรเข้ามายังเดือนตุลาคมของพวกเราขอบคุณที่พระองค์ทรงนำพาเราเข้าสู่เดือนตุลาคมวันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่เป็นวันต้นเดือนเป็นวันแรกของเดือนเราเข้ามาอธิษฐานอวยพรเข้าไปยังเดือนตุลาคมทั้งเดือนที่เรานั้นจะอ่านพระวจนะของพระองค์ด้วยความหิวกระหายแต่เมื่อเราดื่มกินพระวจนะของพระองค์พวกเราก็จะอิ่มหนำเราอธิษฐานขอให้พระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์คำสอนบริสุทธิ์ของพ่อของพระบิดานั้นเข้ามาเติบโตและเติบใหญ่ขึ้นอย่างรากมั่นคงในวิญญาณจิตใจและร่างกายของพวกเราเพราะว่าพระองค์บอกว่าเถานั้นจะต้องติดกับแขนงเพื่อที่จะเกิดผลเราขอบคุณพระองค์เมื่อเราติดสนิทกับพระองค์เราก็จะเกิดผลมาก พระเจ้าพระบิดาเราสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานพระคัมภีร์มาให้กับเราในภาษาของเราที่เราสามารถอ่านได้ประทานตาให้กับเรามองเห็นเราอ่านได้ประทานหูให้กับเราที่เราสามารถได้ยินถ้อยคำของพระองค์ได้เราขอขอบพระคุณพระองค์เราอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดอธิบายให้กับเราให้การสำแดงกับเราเจิมเราและสอนเราที่เราจะได้ยินเสียงของพระบิดาพูดกับเราผ่านทางพระคัมภีร์ทุกๆวันที่เราอ่านเราจะอ่านด้วยความถ่อมใจด้วยใจหิวกระหายเรามอบเรื่องการอ่านพระคัมภีร์ในเดือนตุลาคมของพวกเราทุกคนไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เราขอรับพระคุณของพระองค์ที่เราจะสามารถอ่านได้ทุกวันจนสำเร็จผลเป็นอย่างดีขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานร่วมด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมนอาเมนฮาเลลูยาอาเมนก็คือว่าให้เป็นไปตามนั้นนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ